ก็อยากจะเจอครับเห็นคนอื่นเขามีพ่อเจอพ่อบ้างบางคนก็รุ่นพี่ที่เป็นนักมวยก็บอกว่าไม่เคยเจอพ่อเลยถ้าเกิดมีโอกาสไปตามหานะ
วินาทีชาโด้เจอพ่อตัวจริงครับ19ปี ที่ไม่ได้เจอหน้ากันครับ น่าปลื้มใจครับ19ปี 19ปีที่พ่อลูกเขาได้เจอกัน
ต่อยมันจะเอาแน่
ก็สูงกันนะเนี่ย
แต่ก่อนพ่อเขาต่อยอยู่ แต่พ่อเลิก
ผมรู้เลิกทำไม แม่เราฟัง
บันทึกอยู่นะบันทึก
ถามว่าผมเล่นอะไรพ่อจะ ไม่เกี่ยวผมไม่ได้คุยกันนะ เลิกดีกันเอง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าวัดพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้เรามาตามติดชีวิตชาโด้ ท.เทพสุทินหรือว่าสวนอาหารปีกไม้นะครับ นี่คือชาโด้นะครับแล้วก็ สำหรับคนนี้คือพ่อของชาโด้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอครับ
ชื่อจริงๆสุธีปีชานะครับ
ชื่อจริงชื่อสุธีปีชาครับ
ชาโด้
ครับ
ชื่อจริงชื่อ
วีรพัฒน์ปรีชาครับ
นะครับ พ่อลูกคู่นี้นะครับไม่ได้เจอกันมากี่ปีครับ
9 ปีครับ 9 ปี
19 ปีนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ชาโด้จะได้เจอหน้าพ่อหลังจากที่โพสต์ ไปใน Facebook เมื่อวันพ่อนะครับ ว่าอยากจะเจอพ่อจริงๆสักครั้งหนึ่งวันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะครับ เราได้ตามติดกันมาแล้วก็ได้พามาเจอกันนะครับพ่อชาโด้ตอนนี้พักอยู่ที่
บางไทรครับ
บางไทรนะครับแล้วก็ตอนนี้มาอยู่บ้านที่วัด
ที่วัดนาพระเมรุครับ
มาพักอยู่ที่นี่นะครับ
พี่สาวพักอยู่นี่ครับ
ก็อยากจะถามความรู้สึกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเจอกันเนี่ย เคยรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
ว่าลูกเป็นนักมวย
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลย <laughs> ชอบดูมวยนะครับ
ชอบดูครับแต่พอดีเขาทำก็เลยไม่ได้ดูครับ
ไม่เคยมีชื่อชาโด้อยู่ในหัวใจเลยหรือไม่เคยรู้จักนักมวยคนนี้เลย
ครับ ไม่รู้จักเลยครับ แต่บางทีไปบ้านพวกญาติๆเงี้ยบางทีเขาเปิดมวยดูผมก็ดูแต่เวลาชาโด้ต่อยอ่ะผมไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่เคยดู ครับผมแล้วก็วันนี้นะวันนี้พอมารู้ว่าลูกเราอ่ะ เป็นนักมวยแล้วก็ชื่อชาโด้สวนอาหารปีกไม้หรือว่าท.เทพสุทินเนี่ย มีความรู้สึกยังไง
ดีใจครับที่ลูกไปถึงขนาดนั้น ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า จะได้เจอลูกด้วย
นะครับแล้วก็เอาเดี๋ยวผมถามชาโด้บ้างชาโด้
ครับ
ตั้งแต่ เราโพสต์ เมื่อตอนวันพ่อ
ครับ
ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงที่โพสต์ลงไป
ก็อยากจะเจอครับเห็นคนอื่นเขามีพ่อเจอพ่อบ้างบางคนก็รุ่นพี่ที่เป็นนักมวยก็บอกว่า ไม่เคยเจอพ่อเลย แล้วก็รุ่นพี่แถวบ้านก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปตามหานะอย่าให้เป็นเหมือนพี่เพราะว่า พ่อของพี่เขาเสียครับเขาไม่มีโอกาสได้ไหว้ผมก็เลยแบบอยากจะเจอ
คือตัวเราเองเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าชาโด้เนี่ยอยู่ในโลกของโซเชียล
ครับ
นะครับเวลาวันพ่อทีวันสำคัญอะไรทีเนี่ยต่างคนก็ต่างจะโพสต์กันถึงพ่อ
ครับ
นะทุกคนเนี่ยในเพจในเฟซอะไรเนี่ยก็พยายามจะพูดกันถึงพ่อเอาพ่อมาไหว้กันบ้างบางคนก็พ่อเสีย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ไปไหว้ลูกกันบ้างบางทีพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังไปได้เจอกัน
ครับ
ชาโด้มีความรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจช่วงนั้นที่ตัวเองไม่มีไม่เจอ แต่ก็รู้อยู่ว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่
รู้ครับผมไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจครับแต่ผมอยากจะเจอผม
อยากจะเจอ
ตามหามาสามปีแล้วครับ
คือมันอย่างนี้ ช่วงก่อนที่เราจะรู้จักกันเนี่ย
ครับ
ผม ไปรับชาโด้มาเนี่ยผมไปติดต่อขอพี่ปีชามาจากจังหวัดตากเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็ เคยได้ยินมาว่าชาโด้เนี่ยรู้ว่าพ่ออยู่อยุธยา
ครับ
นะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าค่ายสวนอาหารปีกไม้เนี่ยมันอยู่สระบุรี
ครับ
มันก็ใกล้อยุธยา
ครับ
นะ ผม ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยได้ยิน ชาโด้เคยพูดไว้ว่า อยากจะต่อยมวยให้มีชื่อเสียงเพื่อจะใช้
ครับ
ความมีชื่อเสียงตรงนี้แหละติดตาม
ครับ
นะวันนี้สมหวังแล้ววันนี้เจอแล้ว
ครับ
ต่อไปนี้ก็คงจะได้ พูดได้คุยได้โทรศัพท์คุยกัน
ครับ
นะครอบครัวก็จะได้กลับมา สัมพันธ์กันเหมือนเดิม
ครับ
ในวันนี้เป็นวันดีนะครับแล้วก็ได้ถือว่าพ่อกับลูกได้มาเจอกันนะครับวันนี้ก็ สิ่งที่ชาโด้อยากจะทำ ในโอกาสที่เจอพ่อชาโด้อยากทำอะไร
กราบครับ
เชิญครับ
ตั้งใจชกนะลูก
ครับผม
ไปให้ถึงที่สุด
ครับ
พ่อดีใจ แต่พ่อไม่มีปัญญาไปหา
ครับ
วันนี้เจอแล้ว มาลูกไปให้ไกล
ครับ
ที่สุด
ครับ
แล้วลูก
ครับ
อืม
คือ หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับ พ่อของชาโด้นะครับเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเข้ามาคุยตรงนี้นะครับ ผมถามเขาว่าดื่มไหมนะครับ พ่อชาโด้บอกว่า ดื่ม นะครับแล้วก็ พอรู้ว่าลูกตัวเองมีชื่อเสียงเนี่ย เขาพูดมาคำหนึ่งพ่อเขาบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ทำอะไรที่มันแย่ๆครับ เพราะด้วยกลัวลูกอ่ะ ชื่อเสียงของลูกมันจะต่ำลงนะครับอันนี้ผมดีใจด้วยนะ ครับแล้วก็ ถือว่าเป็นของขวัญที่พ่อให้ลูกเลยนะครับ แล้วก็ ถึงจะ การเจอเราครั้งสุดท้ายตรงเนี้ยก่อนที่มาเจอเนี่ยไฟสุดท้ายเนี่ยมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่เราไม่ต้องคิดอะไรมากถือว่ากีฬาแพ้มีแพ้มีชนะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นี่วันนี้ได้ใส่เสื้อลูกตัวเองด้วยนะครับเดินไปไหนใครก็รู้จักนะครับ แล้วก็ขอให้
ไปครับ
ได้ติดต่อกันได้สัมพันธ์กันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ติดต่ออยู่แล้วครับ
ครับผมแล้วก็มีโอกาสก็ไปเชียร์ลูก
ไปแน่
นะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจของลูกคนนี้นะครับโอกาสดีๆภายภาคหน้าชีวิตชาโด้ผมคิดว่าน่าจะถ้ายังเดินอยู่ในสายมวยอันนี้นะครับชีวิตน่าจะไปได้ดี นะครับแล้วก็ฝาก พ่อแล้วก็พี่ๆน้องๆชาโด้ด้วยเป็นกำลังใจกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปนี้ผมคิดว่าชาโด้น่าจะมีกำลังใจที่ยอดเยี่ยม นะครับด้วยหนึ่งแล้วเมื่อก่อนนี้ กำลังใจก็คือมีแม่นะครับทำอะไรก็จะพูดอย่างเดียวเลยว่าทำให้แม่สู้เพื่อแม่สู้เพื่อน้องนะครับ
แต่ตอนนี้มีหมดแล้วครับ
วันนี้ชาโด้มีผมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับ